สวัสดีคุณทุกคนครับอยู่กันใน AK อีกแล้วอยู่กันในค่าย PragmaticPlay นะครับรอบนี้มากันในทุนที่ 4,000 เนาะ เอาละ จะรอช้าอยู่ใหญ่ครับ จัดหนักใส่เต็มไปเลย 2,001 ตรงนี้มา ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับใครสนใจอยากเล่นตามลิงก์ไปเอาไว้ให้อยู่ที่ใต้ description นะครับผม ตรงนี้เปิดไปที่ 2,001 นะครับ ไม้นี้เบ็ด 21 บาท ค่าไม่ค่อยดีเลยแฮะ <laughs> ไม้แรกค่าไม่ค่อยดีเลย ตัวจ่ายก็ไม่มาลุงซันต้าก็ไม่โผล่ เอาละขาดตัวสุดท้ายกับรอบหมุนอีกแค่ อะไรรอบเดียว โอเคสวยได้ไปต่อครับ <laughs> ได้ไปต่ออยู่นะได้ไปต่ออยู่ โอ้โห ลุงซันต้าไม่มาตรงนี้ ไม้เดียวเลิกเลยหรือเปล่า สวยดิ462คูณ2ไปก่อน สวย เมกาวินไป ไม่ขออะไรมากครับขอแค่ลุงซันต้าลงมาก็พอใจแล้ว จริง โอเคโอเคโอ้โหสองตัวด้วยได้ไปต่อครับแบบนี้ อย่างนี้ได้ไปต่อครับ สวยงาม บิ๊กวินมาอีก เอาละ ที่เหลือก็กำไรแล้วล่ะ นะ เอ๊ะ ติดหมุนสุดท้ายน่าจะสุดท้ายแหละมันไม่น่าจะไปถึงคูณ10ได้หรอก โอ้โหปลาเยอะๆเนี่ย ตรงที่ปลาเยอะๆลุงแกไม่ค่อยโผล่เลยนะ อ่ะ147คูณ3ไป จริงๆถ้าจบสัก 3,500 นี่ผมว่าจะหนีเลยนะ โอเค ก็ยังถือว่าได้กำไรนะ เล็กๆน้อยๆ อุ้ย bet 30ของฟรีไม่ต้องซื้อกดทีเดียวเข้าเลย เอาเรื่อง จัด และประเด็นคือ เราอยู่ในแดนบวกด้วย นี่ออกสัก1,000ก็พอใจแล้วนะจริงๆ ออกจากฟรีเกมนี้สัก1,000ผมพอใจแล้วได้ไหม ได้ปะได้ปะได้ปะ นี่อยู่ถึงให้เราไหมเนี่ยโอ้โหเหลือ3หมุนเองไม่น่าได้ครับทุกคน ของฟรีครับน่าจะได้ประมาณนี้แหละ อุ๊ย เรียบร้อยฮะ 1,650ไปดิ เรียบร้อยฮะ super win ไปเลยครับ แจมๆเลยครับ ลุงมาโอ้โหไม่มา แต่ว่า จบที่ 6,000 ครับผม ปัดเศษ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 300ไป โอเค ก็กำไร 2,000 แล้วเนาะก็อย่าไปต่อเลยนะครับใครชอบนะครับใครอยากได้แบบนี้อยากเล่นแบบนี้นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เนาะส่วนตัวผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสวัสดีครับ